เจริญพร พระพุทธรูปเป็นองค์แทนเป็นสัญลักษณ์ ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นปูชนียวัตถุที่สูงสุด ผู้ได้สั่งสมบุญสร้างพระพุทธรูป ย่อมมีอานิสงส์มีประโยชน์อย่างน้อยหกประการบังเกิดขึ้นแก่ตนเอง คือหนึ่งมีตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อมั่นในปัญญาตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้า มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงสร้างองค์พระสถาปนาองค์พระไว้ให้มนุษย์และเทวดาได้กราบไหว้ ถือว่ามีตถาคตโพธิศรัทธา สอง สร้างมหาทานบารมีด้วยการฝากฝังทรัพย์ไว้ในบวรพระพุทธศาสนา สาม เป็นไวยาวัจจมัย คือขวนขวายในกิจอันเป็นกุศล ด้วยการสละทรัพย์มาสร้างองค์พระประดิษฐานไว้ในวัดวาอาราม สี่ เกิดพุทธานุสติ เมื่อเราได้สร้างพระพุทธรูป ทั้งตัวเราเองและผู้ได้มากราบไหว้ได้พบเห็น ก็เกิดระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ทรงมีปัญญา มีความบริสุทธิ์ในการตรัสรู้ และมีมหากรุณาที่มาสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลาย เกิดเป็นพุทธานุสติระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ห้า มีสมบัติสาม คือรูปสมบัติ มีรูปอันงาม เพราะได้สร้างพุทธปฏิมากรแทนองค์พระพุทธเจ้า มีโภคทรัพย์สมบัติ และมีคุณสมบัติ คือมีปัญญาอันเลิศที่เห็นคุณของพระพุทธเจ้า และจะได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และมีบริวารสมบัติด้วย เพราะผู้ที่ได้พบเห็นเกิดเลื่อมใสเกิดศรัทธา สั่งสมทานศีลภาวนาเช่นเดียวกัน ก็จะได้บริวารสมบัติด้วย หก ปิดอบายไปสวรรค์ การที่เราได้ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าจิตย่อมผ่องใส ตามหลักวิชาคือละชั่ว ทำดีทำจิตให้ผ่องใส เมื่อจิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นที่ไป ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาสั่งสมบุญใหญ่ด้วยการจารึกชื่อณฐานองค์พระธรรมกายตลอดพรรษาและร่วมสวดสรรเสริญคุณของพระธรรมกายร่วมกับคณะสงฆ์และสาธุชนทั้งหลายตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่นกันนะ เจริญพร